เขาจุก Dragon Trail ครั้งแรกของผมนะครับไปก่อนผมจะ วิ่งท่ามกลางสาวๆสวยๆจุดให้น้ำ เกือบสิบโลแล้ว checkpoint ข้างหน้านี่ผมเจอน้องใสนะครับน้องใสอย่างสวยครับคุณอันนี้ลูกที่สามเองครับเติมน้องท็อป ใกล้จบชีวิตแล้วเดี๋ยวผมแวะเติมน้ำก่อนเราต้องทำทรงวิ่งสักหน่อยไปครับทุกคนโอ้ผมเห็นแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสี่สิบสี่นะครับผมอยู่ที่เขาจุกนะครับกับงานเขาจุก Dragon Trail อันนี้เป็นเทรลแรกของผมนะครับก็ ทุกอย่างที่ผมเจอวันนี้ก็คือเป็น ครั้งแรกของผมนะครับ เดี๋ยวครับทุกคนปล่อยตัวสามสิบโลไปแล้วนะครับ ผมเพิ่งมาถึงงานนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ ดู อันนี้ครับเป็นแผนที่เส้นทางนะครับ เดี๋ยวเราก็ไม่ต้องดูมากหรอกตามคนข้างหน้าไปดีกว่า เพราะว่า โอ้นี่ซันซีก็มานะครับ ซุ้มปล่อยตัวทุกคน ดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราฮีโร่วันนี้ยี่สิบ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหนี่ครับ
ครับ
อ๋อท็อปกับแฟนอ๋อ ครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะปล่อยตัวแล้วนะครับ ใกล้แล้วนี่
เจ็ดนาทีครับปล่อยตัว
โอ้เดี๋ยวผมไปตามหาพรรคพวกก่อนนะ ผมตามหาเพื่อนผมก่อนครับไปไหนแล้วเนี่ย
The last minute call for anyone who want to leave your belongings.
ซุ้มปล่อย ตัว โอ้นี่เจอแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่กับไกด์ของเราดีกว่านี่ครับไกด์ของผมเอง เดี๋ยวก็เหมือนทุกงานแหละครับไกด์ผมก็ไปก่อนผมตลอด สุดท้ายก็หาไกด์ไม่เจอ โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกัน ใกล้ปล่อยตัวแล้วนะครับทุกคนดู
So we have about
เอาแล้วทุกคน ไปแล้ว ปล่อยตัวแล้วครับทุกคน เดี๋ยวตามข้างหน้าไปก่อนดู เป็นไงครับไกด์ ใกล้สบายไหมเนี่ยใกล้หลงทางหรือยังตอนนี้ อ๋อโอ้บรรยากาศ งามจัด ไป เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูเป็นช่วงๆแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวผมถ่ายผ่านที่ จอดรถเมียผมจะนอนอยู่ในรถครับ นี่ครับทุกคน ผมว่ามันยังไม่ตื่นหรอก โอ้ยมันยังสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้อยู่เลย โอเคครับ พบกับเรียกเก้ น้องเกม เจ๊เก้ นางฟ้านักวิ่งของเราโอ้ มีใครเห็นเราเลย โอเค ไปต่อ เป้าหมายของเรา หนึ่งโออ
ตามผู้หญิง
โอ้โหเราตั้งเป้าให้สูงๆกัน หนึ่งโออ
เหนื่อยแล้วอ่ะ หมอแผล
โอ้โหนี่ครับผมวิ่งท่ามกลางสาวๆสวยๆ โอ้โห
เอาแล้ว
สุดยอดครับทุกคน ถนนอย่างนี้เสร็จผมแล้วผมสายถนน แต่ข้างหน้านั้นไม่ใช่ของผมแล้ว โอเคครับทุกคน ตอนนี้เนินนะครับ โหดูเนินดูครับโห นู่นเขาอยู่กันตรงนู้น นี่ไกด์ไกด์เรามาแล้ว เอาละทุกคนตอนนี้เราอยู่ในภูเขานะครับ ลูกแรก มันก็จะมืดๆหน่อย มันค่อนข้างอันตรายนะทุกคนแต่กูต้องถ่ายไปด้วย บ้าไปแล้ว เนี่ยครับ โอ้ดู อาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่า เออทำไมกล้องกูมืดวะ พอสว่างแล้ว
ค่ะขอแสงด้วยค่ะ
ครับไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ นะครับบรรยากาศ ป่าเขา มีเชือกแล้วครับไปก่อนเลยครับ ขอโทษครับ นี่ครับโอ้โหทุกคนอ้าวเฮียแกเดินไปเฉยเลย ลองเดินบ้าง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ โอเคครับทุกคนผมว่า บนเขานี่ทางค่อนข้างโหดเดี๋ยวผม เก็บกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันตอนที่ทางสบายกว่านี้ครับ ถ้าถือกล้องไปผมว่าผมตุยเย่แน่นอน ดูครับ ขออนุญาตเก็บกล้องก่อน โอเคกลับมาอีกครั้งครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บนเขาอยู่ครับแต่ว่ายังติดขบวนอยู่ เนี่ยครับทุกคนที่เจอวันนี้ก็ครั้งแรกของผมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเขา เนิน เออเหนื่อย เอาขึ้นเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ถือกล้องไม่ได้ โอเคห้าโลแล้วนะครับทุกคนถึงจุดให้น้ำโอ้ห้าโลเฮ้ยสี่โล สี่สิบเจ็ดนาที บ้าไปแล้ว อย่างเหนื่อยครับทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต เติมน้ำแป๊บนึงครับ โอเคครับทุกคน โลที่ห้านะครับ หลงทางไปหนึ่งกลุ่ม เมื่อกี้ป้ายเลี้ยวขวา ไม่รู้ริบบิ้น ตอนนี้กลับมาสู่เส้นทางละ นี่ครับ เดี๋ยวตามผู้นำมาดีกว่า เดี๋ยวหลงอีก ไปกันต่อ ไป โอเคโลที่หกแล้วทุกคน ผมอยู่เขาลูกที่สองครับตอนนี้ น่าจะลูกที่สอง นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็สว่างแล้วนะครับ ว่าบอเป็นชั่วโมงแล้วเพิ่งได้แค่ หกโล เดี๋ยวนี้ต้องเร่งละ ถ้าสภาพนี้ เมียด่าแน่นอน ครับ ไปลุยกันไป เฮ้ยทุกคน ลงจากลูกที่สองมาแล้วนะครับ โหชั่วโมงสิบสี่ ไม่ได้หกโลเกือบเจ็ดโลแล้วไปกันต่อไป เฮ้ยทุกคน กิโลที่เก้าแล้ว ตอนนี้ น่าจะอยู่ลูกที่สาม ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยทุกคน โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อ ไป
ทางเรียบ
ครับ
กับพวกไอ้ อะไรพวกไอ้บอมใช่ไหม
ครับวิ่งแต่ทางเรียบครับ
บอมไม่เหมียว
โอเคครับทุกคน เกือบสิบโลแล้ว เก้าโลครึ่ง ใช้เวลานานแล้วเลย ตอนนี้ครับ ถ้าให้เลือกวิ่งเทรลยี่สิบโล กับวิ่งถนนสี่สองโล ผมวิ่งถนนดีกว่า เทรลแม่งโคตรเหนื่อย ทุกคน เหนื่อยมาก แต่ได้ระยะแค่ ครึ่งเดียว ธรรมดางานถนนเหนื่อยขนาดนี้ ผมครบสี่สองโลแล้วไปกันต่อครับทุกคน ไปดูวิวโอ้โห วิวสวย นี่ก็ช่างภาพครับ อุดหนุนช่างภาพกันด้วยเด้อ ว้าย โอเคทุกคนเจอจุด เติมน้ำจุดที่สองนะครับ พร้อมกับ checkpoint โอ้โห ถ้าไม่มา checkpoint ตรงนี้นี่ อ่า อาจจะไม่จบได้ นะครับ นี่ครับจุดให้น้ำ จุดที่สองครับทุกคน โอ้ มีแตงโมด้วยนะครับ แต่ผมขออนุญาตเอาน้ำก่อน นี่เกือบสิบโลแล้ว โอเคครับทุกคน ตอนนี้ ลงมาจากเขาลูกที่ พวกสามหรือสี่ไม่รู้ กูเบลอหมดแล้ว เชื่อ ตอนเนี้ย เห็นน้องข้างหลังว่าอยู่ ประมาณที่หกโออ ให้เราเร่งไปตาม จะได้แซงขึ้นที่ห้า แต่เขาไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยทุกคน ไม่มีใครข้างหน้าแล้ว ข้างหลังเมื่อกี้เหลือน้องคนหนึ่ง แล้วไปกันต่อ เผื่อจะทันนะ ไป โอ้ทุกคน ข้างหน้านี่ผมเจอ น้องไซนะน้องไซ โอ้น่ารักมาก น้องไซโอ้ ยังสวยเลยนะครับ โหชื่ออะไรครับเนี่ย
ทางซ้ายชื่อมีโซค่ะ
โอ้อย่างสวยครับคน
ขวาชื่ออาค่ะ
โอ้อย่างสวยครับดูดู โอ้
ขอบคุณค่ะสวัสดีพี่เขาเลยค่ะ
ย
สวัสดี
น่ารักสุดๆโอ้ย
สวัสดี
ไม่เป็นไรครับโอ้ขนอย่างนิ่มเลย เดี๋ยวเอาทุกคน เจอสิ่งสวยๆงามๆมาแล้ว ก็ไปกันต่อ
ไปกันต่อค่ะ
ไป
นั่นแหละฮะทุกคนเส้นทางเทรลนี่ค่อนข้างลำบากกันเลยทีเดียวสำหรับผมจุดไหนที่พอวิ่งได้ผมก็จะวิ่งเพื่อใช้เวลาใน race ให้น้อยที่สุดประมาณว่าถ้าอยู่แบบนี้นานๆกูไม่รอดแน่นอนที่ผ่านมาก็มีจุดไฮไลท์ที่ยากลำบากหลายจุดถ่ายมาให้ดูไม่ได้ก็ขออภัยด้วย
ตอนนี้ กิโลที่สิบสาม กำลังจะขึ้นเขาลูกที่ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ลูกที่เท่าไหร่แล้วครับ จาน ลูกที่สามอ๋อเขามีบอกอยู่ในนี้ ไอ้ผมก็ไม่เป็นซะด้วย อันนี้ลูกที่สามเลยครับ อ๋อ อ่า โอ้ แล้วผมลูกที่เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ช่างมัน ลูกเท่าไหร่ก็ต้องขึ้นอยู่ดีครับทุกคน นู่น ไปไปลุยกันต่อ ครับทุกคนขึ้นมาสักระยะแล้ว โอ้ชันจัด นี่ครับเจอน้องท็อป น้องท็อปพอดี เออ เดี๋ยวเหนื่อยร่วมชะตากรรมกันครับ น้องท็อปก็ ลงสิบสองโล
สองโลครับมาเดินเล่น
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
ใช่แล้วครับ
ใกล้จบแล้วใกล้จบชีวิตแล้ว เราอ่ะงั้นไปต่อ ไปท็อป ไป โอเคเช็คอินโลที่สิบสามนะทุกคน โหวิวสวยมาก ดูทุกคน พาโนรามากันเลยทีเดียว วิวก็สวยนะแต่กล้องกูไม่ชัด จุด checkpoint ทุกคน จุด checkpoint ประมาณสิบห้าโล นี่นะครับ ไป ไปกันต่อ เหลืออีกประมาณห้าโล ไม่รู้ว่าจะเจอเขาเจออะไรอีกหรือเปล่า นี่นะครับจริงๆการวิ่งเทรลเนี่ยก็ต้องไปตาม นี่นะครับถ้าสมมติเราคาดกับเพื่อน นี่ครับ จริงๆแล้ววันนี้ผมนัด ไกด์นำทางผมไว้อยู่นะครับ แต่ไกด์ผมอะ ทิ้งผมไปแล้ว ทิ้งผมไปแล้วเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่มีแล้ว ไกด์แม่งไม่รอกูเลยโอ้โห เดี๋ยวเราไปตามไปดู จะทันไกด์ของเราหรือเปล่า ไป เอาให้กูมกขึ้นครั้งนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อนข้างบนนี่น่าจะสวยอยู่ครับ ต้นสน โอ้ต้นสนสวยมากเลยทุกคน โอ้นี่ครับต้นสนสวยมาก จริงโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบต้นสนอยู่แล้วนะครับ นี่ นี่ เจอจุดเติมน้ำจุดที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำก่อนแล้วค่อยไปลุยกันต่อไป โอเคครับทุกคน มาถึงโลสิบเจ็ดแล้วนะครับ น่าจะ เขาลูกสุดท้ายแล้วล่ะ น่าจะนะครับ เพราะเหมือนจะเหลือแค่สามโล นี่ครับ ไปไปลุยกันต่อเลย อย่าไปหยองพี่น้อง ไป โอเคทุกคนผมเจอจุดน้ำ นี่น่าจะจุดสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะจุดสุดท้ายแล้ว โอเคเดี๋ยวผมแวะเติมน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับน่าจะใกล้ถึงแล้ว โอเค โอเคครับทุกคนนี่ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว นาฬิกาผมก็สิบเก้าโล เก้าโลครึ่ง นะครับ เดินมากับน้องอีกคนหนึ่งโอ้ตะคริวกินนะครับทุกคน ตะคริวกินนานแล้ว โอ้นี่เขาวิ่งเสร็จแล้วครับ วิ่งเสร็จจนกลับแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ยเพราะงั้นเราต้องทำทรงวิ่งสักหน่อย ดูก่อนโอ้ยตะคริวกินไหม ไปครับทุกคนโอ้ผมเห็นแล้วเส้นชัยนะอยู่ตรงนู้น ไป เราต้องโชว์ว่าเราแข็งแรงหน่อย นี่ครับ มาเอาน้องอีกคนนึง นี่ครับไปดู ต้นสน เดี๋ยวไปเจอกันหน้าเส้นชัย เดี๋ยวทุกคนบรรยากาศ ก่อนถึงเส้นชัย อ่างเก็บน้ำเขาจุกนะครับ มีที่ตั้งแคมป์ นะครับ ผมไม่ได้พักแถวนี้หรอก โหวิ่งเทรลนี่มันเหนื่อยจริงนะทุกคน นี่ก็ปาไปโหน่าจะเก้าโมงกว่าแล้วยังไม่เข้าเส้นเลย ที่สำคัญ ฝากถึงซุปเปอร์บอม บอมบอกไม่ใช้เจล กูไม่เอาเจลมาโอ้โห ดูดูสภาพกู จริงๆอ่ะผมต้อง สภาพนี้มันต้องใช้เจลประมาณสามสี่ซองครับ แต่ซุปเปอร์บอมบอกว่าไม่ต้องใช้เจล โอ้กูไม่ได้แข็งแรงสายเทรลแบบนั้น โอเคครับ โอ้ครับบรรยากาศใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว เดี๋ยวทำทรงวิ่งเข้าเส้นชัยดีกว่า ก็ไม่รู้จะจบ ที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ ไม่สนใจแล้วตอนนี้ ขอแค่ให้เข้าเส้นพอ โน่นครับโอ้แฟนผมเอง แฟนมารอถ่าย โอ้
ไปเล่นไหนมาเนี่ยไปแอบแวะเล่นไหนมา
โอ้เหนื่อยใช่ไหมเกือบตุย โคตรเหนื่อยอ่ะ ไปทุกคน เออ โอ้ใช่ ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน ไม่น่าเชื่อกูจะเข้าเส้นชัยได้ เทรลแรกครับทุกคน ดูเวลา อันไหนวะ เค ดี ดี ยี่สิบ สาม ชั่วโมงเท่าไหร่ไม่รู้ ขอบคุณครับ โอเคเอาเลยโอ้มีคนตบมือให้ด้วย โอ้โห ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีคุณสราวุธครับทำเวลาทั้งสิ้น สาม ชั่วโมง สามสิบหกนาทีครับ
โอ้สามชั่วโมง โอ้ย นี่ครับไกด์ ไกด์นำทางผมหายไปเลย โอ้ทำไมไกด์ไม่รอกูเลยเนี่ย โอ้
เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณสราวุธด้านข้างเวทีด้วยนะครับ เพื่อรอรับขึ้นรางวัลครับ
ไกด์ไม่รอกูเลย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงานวิ่งเทรลครั้งแรกของผม วันนี้ก็จบที่อันดับ สิบ overall อันดับ ห้า รุ่นอายุใช้เวลาไป สามชั่วโมง สามสิบหก นาทีสำหรับผมการวิ่งในวันนี้ถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยได้ลองทำมาก่อน ก็จะบอกว่าแม่งโคตรเหนื่อยเลย ก็จะขอเก็บงานนี้ไว้เป็นความทรงจำก็ไม่รู้ว่าจะได้มาวิ่งงานเทรลอีกหรือเปล่าสำหรับงานต่อไปผมจะพาไปวิ่งที่ไหนกันอีก ฝากติดตามกันด้วยเด้อครับ
ภาพสภาพดูไม่ได้เลย
เหนื่อยชิบหาย
เธอไปแอบแวะเล่นอะไรมาหรือเปล่า
จะแวะบ้าน
<laughs> นานจังเลย
โอ้
ขอเรียนเชิญที่จุดรายงานตัวผู้ได้รับรางวัลเลยนะครับทั้งห้าท่าน
เออ
รุ่นอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า นะครับ
จะตุยแล้ว อ้าย